หัวนี้ได้ขออนุญาตยืนนะคะ ถ้าปวดสะโพกนะคะ ใช้หัวนี้กดไปแบบนี้เลย แบบนี้ได้เลยนะคะ แบบนี้ได้เลยนะคะ กดแบบนี้ได้เลยนะ นี่เลยค่ะ คือเขาจะเป็นแรงสั่นนะคะ เป็นแบบคลายกล้ามเนื้อ ดีมาก ขอบอกว่าตั้งแต่มีตัวนี้อ่ะ คือไม่ต้องใช้แฟนบีบอ่ะ ถ้าใช้ทีคือรำคาญทีอ่ะ เขาจะบ่นอ่ะ เห็นไหมคะเนี่ย คือดีมากนะคะ แบบถ้าปวดเอวก็เช่นกันเนี่ย เราก็เอากดไปแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย เอากดไปแบบนี้ได้เลยเนี่ย แบบนี้คือคลายกล้ามเนื้อได้โคตรดีนะ ตรงนี้ก็เช่นกันเนี่ย เราก็เริ่มปวดละ เราก็คลายไป ที่จริงเขาสั่นนะ เราไม่สามารถที่จะเปิดผ้าให้ดูได้อะ เห็นไหมเนี่ย เสียงคือสั่นไปเลยนะ เวลากด เห็นไหมคะเนี่ย กดแบบนี้ได้เลย อีหัวกลมๆอ่ะ ขอบอกนะคะ คุณพี่ธัญญานะ หัวกลมเนี่ย เป็นหัวที่กดได้ทุกจุดเลย เพราะว่ามันเป็นหัวที่แบบไม่แรงเกินไป เพราะว่าเขามีตัวรับน้ำหนักใช่ไหม ถ้าเกิดว่ากลัวแรงเกินไป เราก็เอาแค่ความแรงแค่ระดับเดียวก็พอแบบนี้นะคะ มือนะคะ อย่ากดแต่สะโพกนะ ทุกคนกดมือก็ได้ มือก็มี เขาเรียกว่ามีจุดประสาทใช่ไหม เอากดลงไปแบบนี้ค่ะ นวดมือไปเลยนะคะ ดูมือสั่น <laughs> ดูนะ อันนี้นะคะ แบบนี้นะ กดค่ะ เนี่ยคือมือสั่นแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ มือสั่นแบบนี้เลย อุ้ย เนี่ย กดลงไปแบบนี้เลยเนี่ย ดีมาก เบามาก ขอบอกว่าเบามาก คือตอนนี้ติดในการนวดเองนะคะ บางทีปวดไหล่ อย่างเงี้ย ก็นวดไปแบบนี้ได้เลย คือดีค่ะ แต่จริงๆ ตัวนี้กดสะโพก กดเอวนะคะ หัวนี้นะ สะโพก เอว ขา ทุกคนขอบอกขา อยากจะให้เห็นมากเลยว่า ถ้ากดขาเนี่ย มันสั่นมาก อันนี้ไปวิ่งมาขอโทษนะคะ แบบแต่งกายอาจจะไม่เรียบร้อย ดูนะ เวลาเรากดขา เนี่ยค่ะ คือขาคือสั่นกันแบบเนี่ย อันนี้คือธรรมดาใช่ไหม แต่พอเรากดอ่ะ มันจะสั่นแบบนี้เลยนะ นี่เลยค่ะ สั่นแบบนี้เลย มันเป็นการแบบนวดบรรเทาอาการปวดแล้วก็สลายไขมันได้ เห็นไหมคะเนี่ย นวดบรรเทาอาการปวดและสลายไขมันได้ ตัวนี้ชาร์จแบตนะคะ ตัวนี้ชาร์จแบตนะคะ กดจ้ำลงไปนะคะ เขาจะสั่นนะ ตอนนี้คือสั่นแบบอืดๆๆๆเลยนะ ทุกคนเบามากเนี่ย ถ้าปวดตรงไหนทุกคนกดตรงนั้นได้เลยนะ เนี่ย แม้แต่หน้าขา ขอโทษนะทุกคน โอ้ย แม้แต่หน้าขาตรงนี้นะ ถ้าเราปวดนะ ทุกคนสามารถทำแบบนี้ได้เลย ไหลลงมาแบบนี้เลย นี่นะคะ ไหลลงมาแบบนี้ได้เลยนะ แบบนี้เลยนะคะ เนี่ย ขอโทษนะ ต้องเอาขาขึ้นนะ ไหลลงมาแบบนี้ได้เลยค่ะ ทุกคนมันดี มันเป็นการแบบบรรเทาอาการปวดเบื้องต้นเลย โดยที่เราไม่ต้องกินยา เห็นไหมคะ ตัวนี้เลย ตัวกลมๆนี่คือใช้ได้ทุกส่วน เพราะว่าเขารับน้ำ เขาเรียกว่าเขารับทุกส่วนนะ เขารับทุกส่วนเนี่ย ตัวกลมๆนี้นะคะ ใช้ได้ทุกส่วนเลยนะคะ ถามได้นะคะ น้องซื้อมาคือใช้ คือตอนเนี้ย ไม่ได้ใช้คนเดียวแล้วนะ แม่ก็จะใช้ พ่อก็จะใช้ เปลี่ยนกัน เดี๋ยวจะซื้ออีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะต้องจิ้มอีกตัวหนึ่งคือเปลี่ยนกันนะคะ